Today we're going to talk about working on an uphill lie. Uh, here we are, just in the rough, in front of a bunker. In uh, the rough, just to the ball up the gentle slope here is this way. And I think the, the common theme is to. โดยมากก็พยายามสู้น้ำหนักนะครับไปทางเท้าซ้ายมากขึ้นทีรครับเดรอจัสก็พยายามแนะนำนะครับพยายามจะปรับไหลให้เข้ากับลบมากขึ้นนะครับทำให้ลูกบอลที่เล่นออกไปก็จะสูงขึ้นนะครับเ็นสิ่งที่เราต้องต้องพยายามปรับนะครับปรับไหลครับแล้วลูกจะด่งขึ้นก็ไม่เป็นไรครับ ไหลให้ขนานกับพื้นสโล p ครับระหว่างว่าทิปนี้จะช่วยท่านผู้ชมครับ